สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คุณผู้ชมครับวันนี้ผมมีไก่ทอดซอสเกาหลีนะครับ มาชวนคุณผู้ชมกินด้วยกันนะครับ วันนี้เป็นของทอดนิดนึงนะครับเนาะ
น่ากินมากเลย
อ่าอยากกินของทอดนะคุณผู้ชมไปตลาดมาก็มาเจอนะครับผม วันนี้ก็
อันนี้ซื้อตลาดป่ะ
ซื้อตลาดมา
คิดว่าซื้อ เอ็ม เค อะไรเงี้ย
อย่าไปกินดีเตอร์ เอ็ม เค ปุ่นนะกินของตลาดก็พอแล้วตังค์บ่มีแล้ว
อ๋อ <laughs> อันนี้ไก่ป๊อป
ไก่ป๊อปครับผมมา
ไก่ป๊อปแบน
วันนี้ผมก็ราดน้ำจิ้มเป็นที่เรียบร้อยหรือน้ำจิ้มมีอีกนะเอาก่อนเอาอีกก่อน
อืม เดี๋ยวผมอยากกินอันนี้
เอาเลยลุยเลย
สีมันแบบว่าน่ากินมากเลย
เฮ้ยขนาดไก่
โอ้
เป็นจะได้เผ็ดก่อน
อืม ไม่เผ็ดเท่าไหร่
นี่ราดได้เลยคุณผู้ชมนี่นี่นี่
แซ่บเลย อืมน่าหอมเนี่ย <laughs> อืม
ไก่แผ่นเบิ่มเลย
อืมไอ้รอนี่ นำเลย
อะไรนะ
แซ่บเลย สุกใจพี่เกมอ่ะมันจะออกหวานๆหน่อย
อืม อันนี้ขอเอาไก่ส่วนไหนมาทำ
อืม
เนื้อใหญ่
ไม่ออกก็ขาอะไรมั้ง
เนาะ
อ่ะ
ให้มันแบนๆแบบนี้
บดแล้วกัน
เนาะ เนี่ยคุณผู้ชม
อืม
ไก่ทั้งนั้นเลยนะครับผมแป้งขนมปังมันนิดเดียวเอง
โอ้ชอบอันนี้ชอบอันนี้ ลองกินไก่บ๊อบบ้าง
อืมลองลอง นี่มาสี่สี่ แต่นี่ก็บ่ได้อันนี้นะ
อ่ะ
มาลาดที่หลัง อืม
อืม
คนอร่อยมาก
อร่อยคนละแบบอ่ะ
อือฮึ
อันนี้มันแบบว่า เหมือนเนื้ออกอันนี้เป็นเนื้อน่องอ่ะนุ่มอ่ะ อืม
ลำเนาะ อร่อยเลย
เนี่ยแหละไก่ป๊อบที่แบบว่าชอบชอบ เนื้อมาเต็มเลย
นึกถึงไก่ป๊อปโรงเรียนนะคุณผู้ชม
ใช่โอ้โห
ไก่น้อยเดียวนะครับผม <laughs> ผมเคยช่วยแม่ค้าขายอยู่
แป้งหนาเป็นมิลนะ อ่า
ทำไม่ทำช่วยแม่ค้าขายทอดเองเลย
เขาทำยังไงเขาจุ่มแบบบ่อยๆเหรอ
ก็ชุบแป้งแล้วก็ชุบเกล็ดขนมปังไปทอด ชุบหลายๆชั้นฮะใหญ่ๆๆอ่ะ <laughs> อยากได้ใหญ่ๆก็ชุบหลายๆชั้นนะเกล็ดขนมปังอ่ะ
ไก่น้อยๆอีบะ
ไก่น้อยเดียว อันนี้ชิ้นใหญ่มากเนี่ยดูดิ
สุดยอดเลยนะ
ไม่แพงด้วยนะกี่บาทเอง
ไม่สิบบาทนะมั้งเนี่ย
อยู่ที่ปลาเราขายแล้ว น้ำจิ้มไม่พอนะ น้ำจิ้มมีเอ็ก
โอเค
จุ่มเลยก็ได้แกะไปจุ่มเอา
เจ๊เนี่ย
ราดปุ๊บมันไหลไปข้างล่าง เขามีให้แกะไม่แกะไปกัดตูด
มันดึงไม่ได้แล้วอะมันมือมันลื่น บีบเอาดีกว่า โอเคเลย
นี่ลำก่อนลำเหรอ
ล้ำล้ำลองเลย มันจะออกหวานๆอะ ซอสเกาหลีอะ
ใช่ กรอบด้วย โอ้ยเผ็ดนิดหน่อยคุณผู้ชม แล้วก็โรยงา
ถูกใจพี่เจมส์อะบอกเลย
อืม
อันนี้อร่อย
อืมอร่อย
แต่แป้งมันไม่กรอบนะ
อืม
มันโดนซอสไปแล้วแป้งไม่กรอบ
มันก็ยังแอบกรอบด้านในอยู่
อืม
อืม อืม ของตลาดก็อร่อยไหมไม่ใช่ว่าไม่อร่อย
อืม เอ็ม เค อร่อยกว่า
อืมก็อย่าไป
จริงผมไม่เคยกิน เอ็ม เค นะ
อย่าไปคอสูงกินอย่างนี้ก็พอแล้ว
ไม่ จะพูดพูดให้ฟังเฉยผมไม่เคยกิน เอ็ม เค อย่างมากก็ KFC
ก็ดีแล้วไม่ต้องกิน
ไม่กับต่างอย่างกันหรอก <laughs> มันก็ไก่นี่แหละ
มันคนละฟิลปะ
อืม
อืม
เยอะ ไปนั่งกินร้านอาจจะได้ feel กว่านะ ทำงั้นได้เราไม่มีตังค์
อืม
แค่ข้างทางนี่ก็รู้แล้ว
รู้แล้ว
<laughs>
ไปกินในห้างมันจะมียี่ห้อ
อืม แต่ว่าไปซอสเขาอะไรเขาก็อร่อยดีนะ
นะ
ผมว่า
อันเนี้ย
ขนาด KFC ยังอร่อยเลย หมายถึงซอสแบบว่าทางร้านไง
อืม อืมนี่อร่อยจริง
ชอบมาก
เก็บกระดูกไว้ เดี๋ยวหมามากินกระดูกไก่
แต่ว่า อร่อยยังไงก็สู้ทำเองไม่ได้
อันนี้เป็นทอดอันนี้เกล็ดขนมปังมาครับผมนี่นี่
มันหนาจ้ะ
นี่เกล็ดขนมปังลองชิมดิ อืม
มันอร่อยไหมคุณ
อร่อยหมดแหละของไก่
เหมือน รสชาติเหมือนอันนี้ไหม
บอ
มันเป็นไง
ล้ำกว่ามั้ง
ไม่อธิบายเลยคือบอกแค่อร่อยกว่าเลยนะผมกินเองก็ได้งั้นละ อธิบาย
ของไม่อยู่ข้างหน้าไม่กินเองอ่ะ
อ๋อ
อืมถามไหม
อืมไก่นุ่มกว่า อ่ะ
วันนี้จะเพิ่มมานี่
อืม
เพิ่มอกคุณผู้ชมกินไก่
เห็นได้สองอย่างนะเนี่ยทั้งโปรตีนทั้งคาร์โบไฮเดรตเนี่ย
กินได้หมดก็แจกอีกแล้ววันนี้นะ แจกหลานซื้อมาเผื่อหลานด้วยคุณผู้ชม
เด็กๆชอบ
หัวเท่ากับจอบ <laughs>
รุ่นแบบว่าสิบสองสิบสามนี่ยังชอบไหมเนี่ยไก่เนี่ย
รุ่นสามสิบก็ชอบ
<laughs>
<laughs>
อืม ปิดปิดปิด
เอาไก่ป๊อบเหรอ
<laughs>
หนักไก่ป๊อบเหรอ
มันก็ คือมันได้ฟิลกว่ามันแน่น <laughs>
มันร้อนจริงๆคุณผู้ชม ฝนเขาตกกันบ้านเราไม่ตก
แดด
เขาพายุเข้าทั่วประเทศคุณผู้ชมอุตรดิตถ์บ้านผมไม่ตกอ่ะฝนอ่ะ
มีแต่แดดกับลมลมร้อนอ่ะสองอย่าง
มีแต่แดดกับ
ครับ ครับ มองไปได้เอง
มีแดดกับเจ้าเงาะ
เจ้างอก็มีหัวใจครับ แม่นบ่จ๊ะ แม่นทอง
ทำใจ
หลายใจ
โอ้ยสี่สี่ห้องหัวใจไม่พอหรอก
เจ้าเงาะเจ้าเงาะเขารักเดียวไง
เดี๋ยว
มันทองมีสองใจ โอ้เผื่อๆมีสิบใจนะคนข้างๆ
ไม่ได้ซิบใจซิบคน
อืมเดี๋ยว
ซิบใจมันน้อยไป
เนาะ
อืมสี่ห้องหัวใจกันน้อยไป
อืม
มันต้องปูนะห้องเช่าเลยแหละเปิดรองรับตลอด
อืม มันบุมีแอร์ว่าบ้านเฮาปะ
อย่าง
มันบุมีแอร์มันเย็นคือห้องเช่าไหม ห้องเช่ามีแอร์เย็นสบายใจ พูดถูกทุกอย่างเลย <laughs> ไม่ต้องงงหรอก
งง มาห่อเลยกะ
อืมก็นิดหน่อย
เนี่ยพี่ร้อนนะ
ผมเป็นคนเก็บอาการเก่งมั้งเหงื่อไม่ค่อยออก
ผมเหงาเอาไหลเฟื่อฟ้าเลยคุณผู้ชม
มันต้องร้อนจริงๆอะถึงจะแบบเหงื่อแตกอะผมอะ
อืม อันนี้อร่อยชอบ
ถูกใจนะรสชาติ
มันออกหวานๆหน่อยอืมอืม อืม กะลุ้นว่าฝนตกจะได้ไปจับอึ่งเก็บเห็ดคุณผู้ชมแบบนี้
โอ้มันมืดมาเลยนะเมื่อวานอะ
โอ้โหลุ้นเต็มที่
ฟ้าแบบไม่มีเมฆอะคุณผู้ชม
นอนอยู่แบบ ก็ไม่มา
อืม มันทำท่าเหมือนจะตกก่อน ป๊อปแปะป๊อปแปะแล้วก็หยุด
ก็อย่างว่าแหละคุณผู้ชมมีคนแบบนี้อยู่ในตำบลอ่ะ
ไม่เกี่ยวครับ
อืม
คือนี่แบบว่า หัดจะหัดจะหัดเข้าวัดแล้ว เราทำบุญกับเขาบ้างครับ
อ่าอ่า แมลงวันเกาะติดติด นี่มาเลย
น้ำตาลเนาะ
น้ำซอสเหนียว เข้มข้นอ่ะ อันนี้หมดอืม ชอบ นี่อันนี้
อ้าวฉลาดเนาะ
ใช่ไหม
ให้ผมอันเบื่อดูตัวเอง
เต้ากันอันนี้มันหนาไงนะมันแบนมันก็
ถ้าไม่รวมกระดูกผมก็เยอะกว่า เพราะอันมันไม่กระดูกอยู่ตรงไหน
มาเม
มี
ลืมให้กินนะยังปากเยอะอยู่คุณผู้ชม
กินกินกินให้กินให้กินให้กิน ซอสติดเต็มปากเลย
เขาใส่พริกไทยด้วยไงไหม มันเผ็ดอยู่มันหอมมันเผ็ดอยู่คุณผู้ชม
มันหอมไหมเนาะ
แต่เราทำไม่เห็นไก่ไม่เห็นสุกแบบนี้
ไม่รู้
นะอันนี้เขาทอดจนสุกเลย
โหน่าทำเป็นนะมั้ง เราไม่รู้สูตรเขาว่าเขาทำยังไง
ทำไม่เป็นเขาจะขายเหรอ ทำไม่เป็นเขาจะทำขายเหรอ
ก็นั่นไงคือเขาทำเป็นไงก็พี่เกมถามไม่ใช่ทำไมเราทอดมันเป็นแบบนี้ไง ก็เขาทำเป็นแค่นั้นเองตอบง่ายๆเลย
ตีนกระตุก
อะไรวะดูสิ หาเรื่องนะครับดูสิครับ
ทำไมอ่ะ
นักเลงเยอะจริงๆอ่ะ
ทำไมอ่ะกระตุกเลยเนี่ย ไอ้คนนั้นน้องมั้ง
โอ้โหไอ้บอยแล้วก็
ฮะ
แน่นนะ
แน่นเหรอแน่นแล้วก็ไป
อิ่มมากเลยครับ
น้ำจิ้มเก็บน้ำจิ้มมันบอกแล้วอย่าไปกัดตูดมัน มันเสียของเลยก็
ได้กระหัดมาให้หลานอยู่นี่
มันเก็บไปอย่างงี้ไปให้หลานอะ โอเคครับคุณผู้ชม
กินน้ำลายไป
น้ำลายหมาบอนะครับผมผมก็ไม่อยากให้มันกัดเท่าไหร่หรอก เดี๋ยวหลานก็เป็นหมาบออีกเป็นติ้งต้องแบบนี้อีก
สิ่งวิธีแล้วเป็นอะไรหรอก
มันจะติ้งต้องอะดิ
ไม่ติงต้อง
ติดเชื้อ
แม่นก
อืมโอเคครับคุณผู้ชมเดี๋ยวคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับพบเจอกับผมและเด็กติ้งต้องในวันพรุ่งนี้นะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีคร
เอาที่ไง สวัสดีคัรับบ๊ายบาย
บ